บทที่ยี่สิบ ความสะอาด ถ้าแบคทีเรียที่คุณว่านี้หมายถึงรูปธรรมเล็กๆที่อยู่ในปากของเราแล้วก็ จริงๆพวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในปากเท่านั้นนะครับ พวกเขาอยู่ทุกๆที่ในตัวเรา อยู่ในตา ในจมูก ในท้อง ในปอด ในลำไส้ สำหรับพวกผม ผมไม่คิดว่าพวกเขาสกปรกหรอกนะครับ ถ้าเราเรียกเขาว่าสกปรก งั้นตัวเราทั้งตัวก็สกปรกเหมือนกัน เรากับเขาไม่ได้มีอะไรต่างกัน เพียงแต่ว่ารูปธรรมแต่ละชนิดนั้นทำหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง การที่คุณพยายามกำจัดรูปธรรมเล็กๆ ที่เขามีหน้าที่บางอย่างออกไป ก็เท่ากับคุณได้ทำลายกลไกของมัน การที่คุณมีกลิ่นปาก ก็เพราะคุณได้กำจัดเครื่องมือในการกำจัดกลิ่นปากออกไป มันเลยทำให้มีกลิ่นปาก ที่โลกของเราไม่มีใครมีกลิ่นปาก แล้วก็ไม่เคยมีใครเป็นโรคฟันผุด้วย ผมอยากจะบอกว่าวิธีการที่คุณทำความสะอาดนั้น คือการกระทำที่มาจากความคิดเรื่องการแบ่งแยกนะครับ คุณกำลังแยกตัวเองออกจากความสกปรก คุณปฏิเสธความสกปรก คุณปรารถนาความสะอาด คุณพยายามทำทุกอย่างให้สะอาด และความสะอาดนี่เองที่เป็นตัวทำลายกลไกหรือระบบต่างๆในร่างกายของคุณ การที่คุณเป็นโรค ผมหมายถึงโรคที่เกิดจากรูปธรรมเล็กๆ พวกนี้ล้วนเกิดจากสาเหตุเหล่านี้ทั้งสิ้น เขาอธิบาย อะไรนะครับ คุณหมายความว่าโรคต่างๆที่คนบนโลกผมเป็นนั้น มีสาเหตุมาจากความสะอาดงั้นหรือครับ ผมถาม ใช่ครับ โอ้ ตายละ มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับ ผมพูด ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าคุณเอาเด็กแรกเกิดคนหนึ่ง มาอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิด มีระบบการฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ปลอดจากรูปธรรมเล็กๆที่ว่านี้โดยสิ้นเชิง โดยให้เด็กคนนั้นอยู่ในนั้นสัก สองถึงสาม ปี เมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นและออกมาใช้ชีวิตกับอากาศปกติ เด็กคนนั้นจะป่วยตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เออ ไม่รู้ครับ ผมตอบ เพราะว่าความสะอาดแยกเขาออกจากทุกสิ่ง พอต้องมาเผชิญกับสภาพที่อุดมไปด้วยเชื้อต่างๆจริงๆ ร่างกายจึงไม่สามารถอยู่ร่วมกับมันได้ เขาตอบ เราต้องแยกกันระหว่างความสะอาดกับความเป็นปกติ เราอาจจะดื่มน้ำที่สะอาดไม่มีสิ่งสกปรกเจือปน เช่น ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่ก็ไม่ใช่สะอาดจนไม่เหลือแร่ธาตุ และเชื้อบางอย่างที่มีคุณประโยชน์ต่อกระบวนการตามปกติของร่างกาย เขาอธิบายเสริมปกติที่โลกของผมต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง อาบน้ำกันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง อย่างนี้เป็นปกติตามความหมายของคุณไหมครับ ผมถาม ต้องดูว่ามันเหมาะสมกับภูมิอากาศ ภูมิประเทศ และคุณภาพด้วยนะครับ เขาตอบแบบให้ผมสงสัยต่ออีก คุณภาพอะไรครับ ผมถามทันที คุณภาพของอาหารและสิ่งแวดล้อมครับ ผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายเรื่องความเหมาะสมด้านภูมิประเทศและภูมิอากาศนะครับ ถ้าหนาวก็ไม่ต้องอาบ ถ้าร้อนก็อาบ แต่ที่โลกของผมนี้หนาวก็ไม่อาบ ร้อนก็ไม่อาบ การลงไปในน้ำของพวกเราไม่ใช่การไปอาบน้ำ แต่เป็นการลงไปเล่นน้ำมากกว่า เพราะว่าเรื่องคุณภาพของทั้งสองสิ่งที่บอกเมื่อสักครู่คือ คุณภาพของอาหารและสิ่งแวดล้อม ถึงแม้ว่าบางที่อากาศจะร้อน แต่เนื่องจากอากาศที่นี่สะอาด ประกอบกับคนที่นี่กินอาหารที่มีคุณภาพ ไม่ทำให้สิ่งที่ขับออกมาจากร่างกาย เช่น เหงื่อใคร น้ำลาย ปัสสาวะ อุจจาระนั้นมีกลิ่นเหม็น ดังนั้นพวกเราจึงไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรือทำความสะอาดกันเลย เสื้อผ้าที่พวกเราสวมใส่ก็จะไม่มีกลิ่นเหม็น ถึงแม้จะใส่มาเป็นเดือนแล้วก็ตาม มีนอธิบาย จริงหรือครับ ไม่อาบน้ำกันเลยเหรอ ผมถาม ใช่ครับ แต่เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จ ผมจะพาคุณไปเล่นน้ำ ไม่ใช่สิ ไปอาบน้ำ ที่จริงคุณยังต้องทำสิ่งที่คุณเคยทำอยู่ เพราะสิ่งที่คุณขับออกมายังมีกลิ่นเหม็นอยู่ มีนเสนอ พอมีนพูดเรื่องการขับถ่ายขึ้นมา ท้องผมก็เริ่มเกิดอาการปั่นป่วน เพราะโดยปกติเวลาเช้าอย่างนี้จะเป็นเวลาที่ผมต้องเข้าห้องน้ำแล้ว ผมมองซ้ายมองขวา กวาดสายตาออกไปนอกบ้าน ไม่เห็นส่วนไหนดูเป็นห้องน้ำเลย คุณมีนครับ ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนครับ ผมถามเพราะรู้สึกไม่ไหวแล้ว เชิญคุณตามทุ่งหญ้าได้เลยครับ เราไม่มีห้องเพื่อการขับถ่ายที่ว่านั้นหรอกครับมีนตอบผม พร้อมกับลุกขึ้นไปหยิบจอบอันเล็กๆขนาดกำลังเหมาะมือมาให้หนึ่งอัน กับถังน้ำเล็กๆอีกหนึ่งใบ นี่ครับ มีนยื่นจอบให้ผมพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปากเล็กๆ ผมอยากจะเล่าเรื่องการทำส้วมให้สองสามีภรรยาคู่นี้ฟังว่าที่โลกของผมมันมีอารยธรรมมากกว่าพวกเขาเยอะเลยแต่เพราะตอนนี้ข้าศึกประชิดประตูเมืองเต็มทีแล้ว ผมจึงรีบคว้าจอบแล้วเดินออกมาหามุมที่เหมาะๆทันที คิดว่าทำธุระเสร็จแล้วค่อยมาเล่าให้ฟัง ในใจคิดว่าที่นี่ล้าหลังมาก เพราะการขับถ่ายกลางทุ่งแบบนี้ที่โลกของเรามันไม่มีมานานแล้ว ผมตรงไปที่ลำธารเพื่อตักน้ำก่อนที่จะเดินไปบริเวณพุ่มไม้เตี้ยๆที่มีอยู่แค่กลุ่มเดียวในละแวกนี้ เมื่อไปถึงผมก็ลงมือขุดทันที ดินที่นี่มีสีดำและร่วนซุยมาก สังเกตจากการที่ผมขุดลงไปแค่ครั้งเดียว ก็ได้หลุมขนาดพอเหมาะสำหรับปฏิบัติภารกิจแล้ว ระหว่างที่นั่งปลดทุกข์อยู่นั้น ความคิดผมก็ผุดขึ้นมาว่า จริงๆการขับถ่ายแบบนี้ก็ดีนะเราได้ออกมาสูดอากาศโล่งๆ ได้แหงนมองท้องฟ้า สัมผัสกับกลิ่นดิน แล้วสิ่งที่เราขับถ่ายออกมาก็เป็นประโยชน์กับต้นไม้ เราก็ไม่ต้องสร้างเครื่องมือและระบบการกำจัดของเสีย ไม่ต้องดูดซ่วมเมื่อมันเต็ม การอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ถึงแม้จะไม่สะดวกสบาย แต่มันก็ไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับระบบอื่นๆ เมื่อเสร็จภารกิจ ผมใช้น้ำที่เตรียมมาชำระล้างจนสะอาดจากนั้นก็กลบฝังทุกสิ่งลงไปในดิน ดูเหมือนว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่สองสามีภรรยาคู่นี้ใช้เป็นส้วมประจำเหมือนกัน เพราะมีร่องรอยการขุดใหม่อยู่บ้าง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่แห่งนี้ไม่มีกลิ่นเลย ในทางกลับกันออกไปทางหอมมากกว่า เพราะได้กลิ่นดินกลิ่นใบไม้อย่างชัดเจน ระหว่างทางที่เดินกลับเข้ามาในบ้าน ผมก็มีความคิดผุดขึ้นมาอีกว่านี่กระมังที่มีนบอกว่าคือวิธีคิดแบบไม่แบ่งแยก การที่เรามองว่าสิ่งปฏิกูลเป็นของสกปรกจะต้องกำจัด มันจึงเกิดกระบวนการการทำความสะอาด แต่ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสกปรก มันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นๆได้อีก มันคือกระแสความคิดที่ส่งไปจากผมเองครับ มีนพูดกับผมขณะที่ผมกำลังเดินเข้าประตูบ้านมา หา อะไรนะครับ ผมถามกลับเพราะไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรความคิดที่ผุดขึ้นกับคุณเมื่อสักครู่นี้ เป็นความคิดที่ผมสื่อไปถึงคุณเองครับ แล้วคุณก็ได้ยินมัน มีนอธิบาย อ้าว จริงเหรอครับ ผมคิดว่าผมคิดเองเสียอีก ผมตอบ